คุณแม่ตั้งครรภ์มีลักษณะแบบนี้ที่ทำให้ทารกในครรภ์สมบูรณ์แข็งแรงดี มีลักษณะแบบไหนบ้าง เดี๋ยววันนี้คุณแม่แม่ตั้งครรภ์ไปฟังกันเลยนะคะ สวัสดีค่ะพบกับโค้ชเลิศพรสอนแม่และเด็กค่ะนำความรู้ดีๆนะคะ มาฝากสำหรับคุณแม่ตั้งครรภ์คุณแม่หลังคลอด แล้วก็คุณแม่ที่กำลังเลี้ยงดูลูกอยู่นะคะ วันนี้จะพูดถึงลักษณะของคุณแม่ตั้งครรภ์ที่มีลักษณะแบบนี้ทำให้ลูกของเราคลอดออกมาแล้วสุขภาพสมบูรณ์แข็งแรงดีค่ะ ซึ่งลักษณะด้วยกันที่เราจะต้องดูนะคะ อันดับแรกเลยก็คือน้ำหนักของคุณแม่ค่ะ น้ำหนักคุณแม่ตั้งครรภ์นะคะ ตลอดการตั้งครรภ์คุณแม่ตั้งครรภ์ควรจะมีน้ำหนักที่เพิ่มมากขึ้นนะคะ อาจจะเพิ่มมากเพิ่มน้อย ก็แล้วแต่หุ่นแล้วแต่รูปร่างของคุณแม่ตั้งครรภ์นะคะ แต่ละคนต้นทุนของแต่ละคนนั่นเอง ซึ่งตลอดการตั้งครรภ์นะคะ น้ำหนักของคุณแม่ตั้งครรภ์ควรจะขึ้นประมาณ แปดถึงสิบห้า กิโลกรัม ไม่ควรจะมากกว่านี้นะ ถ้ามากไปก็เป็นไง น้ำหนักก็สะสมที่ตัวคุณแม่เยอะไป บางคนไม่ลงลูกคลอดมาแล้วลูกหนัก น้ำหนักเกือบตกเกณฑ์ แต่คุณแม่น้ำหนักขึ้น ยี่สิบถึงสามสิบ โล อันนี้ก็เกินไปนะคะ หรือว่าน้ำหนักคุณแม่ที่ขึ้นน้อยเกินไปนะคะ บางคนขึ้นแค่ สองถึงสาม โลก็มีนะคะ ส่งผลให้ลูกเกิดมาเนี่ย ทารกในครรภ์ก็น้ำหนักตัวเล็กได้เช่นกัน เพราะฉะนั้นตลอดการตั้งครรภ์นะคะ น้ำหนักที่เกณฑ์มาตรฐานก็คือ แปดถึงสิบห้า กิโลกรัมนะคะ ข้อที่สองค่ะ คือเรื่องของระดับหน้าท้อง ซึ่งระดับหน้าท้องหรือว่าระดับยอดมดลูกนะคะ จะต้องสัมพันธ์กับอายุครรภ์ เช่นคุณแม่ท้องได้ ห้า เดือน อายุครรภ์ ยี่สิบ สัปดาห์ ระดับยอดมดลูกนะคะ ที่ตรวจคลำเจอเนี่ยควรจะอยู่ระดับสะดือ หรือถ้าวัดเป็นเซนติเมตรเนี่ยก็ควรอยู่ประมาณ ยี่สิบ เซนนะคะ อาจจะบวกลบได้ สาม เซน อาจจะน้อยกว่านี้นะคะ สาม เซน หรือมากกว่านี้ไม่ควรจะเกิน สาม เซน ถ้าระดับหน้าท้องนะคะ สัมพันธ์กับอายุครรภ์ของคุณแม่ตั้งครรภ์เนี่ยนะคะ ก็จะส่งผลถึงว่าคุณแม่เนี่ยค่ะมีอายุครรภ์ที่สัมพันธ์นะคะ สุขภาพทารกในครรภ์ก็มีความสมบูรณ์แข็งแรง เพราะฉะนั้นคุณแม่จะสังเกตเห็นว่า เวลาที่เราไปฝากครรภ์นะคะ คุณหมอจะตรวจระดับหน้าท้องนะคะ ว่าอยู่ระดับสะดือ หนึ่งส่วนสี่ เหนือระดับสะดือ หก เดือน เจ็ด เดือน สองส่วนสี่ เหนือระดับสะดือนะคะ แปด เดือน สามส่วนสี่ อะไรประมาณนี้ แล้วคุณหมอพยาบาลก็จะวัดเป็นเซนติเมตรนะคะ เพื่อดูว่าสัมพันธ์กันไหมนั่นเองค่ะนะ ข้อที่สามนะคะ ก็คือเรื่องของอัตราการเต้นของหัวใจทารกนะคะ ทารกเราจะเริ่มฟังการเต้นของหัวใจได้นะคะ ตั้งแต่อยู่ในท้องเนี่ย ส่วนใหญ่จะเริ่มฟังได้ประมาณ สี่ เดือนนะคะ หรืออายุครรภ์ประมาณ สิบ สี่สิบห้า สัปดาห์ขึ้นไปนะคะ จะใช้เครื่องฟังเสียงหัวใจทารกเนี่ยฟังนะคะ ก็จะได้ยิน ซึ่งอัตราการเต้นหัวใจทารกที่อยู่ในค่าปกติก็คือ หนึ่งร้อยยี่สิบ ถึง หนึ่งร้อยหกสิบ ครั้งต่อนาทีนะคะ นี่คืออัตราการเต้นหัวใจที่ปกตินะคะ สำหรับทารกที่อยู่ในครรภ์นะคะ แล้วก็ข้อที่สี่นะคะ ก็คือเรื่องของการอัลตราซาวด์นะคะ ถ้าคุณหมอนะคะ อัลตราซาวด์นะ ก็จะดูเรื่องของลักษณะเด็กนะคะ ที่อยู่ในครรภ์ของคุณแม่ อ่า ดูเรื่องน้ำคร่ำนะคะ ดูเรื่องของรก อ่า มีปัญหาเรื่องรกเกาะต่ำไหม นะคะ คุณหมอก็จะดูว่ารกเกาะแบบไหน น้ำคร่ำในปริมาณที่ไม่มากหรือน้อยจนเกินไปมาน้ำคร่ำที่พอดี ลักษณะเด็กเป็นยังไงแขนขาครบนะคะ ไม่มีความพิการนะคะ สมบูรณ์แข็งแรงดี นี่คือการอัลตร้าซาวด์ก็เป็นสิ่งที่นะคะใช้ในการยืนยันสำหรับนะคะการดูทารกน้ำคร่ำแล้วก็รกในครรภ์ของคุณแม่นั่นเองค่ะ แล้วก็สิ่งที่ห้านะคะก็คือเรื่องของการตรวจสุขภาพของทารกในครรภ์หรือว่าการตรวจ เอ็น เอส ที นะคะ ซึ่งการตรวจ เอ็น เอส ที Non Stress Test เนี่ยก็คือตรวจดูว่าคุณแม่มีท้องปั้นไหมนะคะ ระหว่างที่คุณแม่ตั้งครรภ์อายุครรภ์ยังไม่ครบกำหนดคลอดทารกในครรภ์ดิ้นดีไหมนะซึ่งตัว เอ็น เอส ที เนี่ยค่ะก็จะใช้เป็นตัวประเมินนะคะของสุขภาพทารกในครรภ์ นะคะถ้าคุณแม่มีปัญหาเรื่องของท้องปั้น เจ็บท้องคลอดก่อนกำหนด หรือทารกดิ้นไม่ดีนะคะก็จะมีกราฟโชว์นะซึ่งคุณหมอคุณแม่จะเป็นคนอ่านผลนะคะของการตรวจสุขภาพทารกในครรภ์นี้ แล้วก็ลักษณะที่หกนะคะก็คือ คุณแม่ไม่มีภาวะแทรกซ้อนร่วมกับการตั้งครรภ์หรือไม่มีโรคแทรกซ้อน หรือถึงแม้คุณแม่จะมีภาวะแทรกซ้อน หรือว่ามีโรคร่วมกับการตั้งครรภ์เช่นความดันโลหิตสูงเบาหวานหรือโรคอะไรต่างๆ โรคทางอายุรกรรม ถ้าคุณแม่ดูแลตัวเองได้ดีนะคะ ปฏิบัติตามคำแนะนำของคุณหมอนะถ้าตั้งครรภ์นะคะลูก ที่อยู่ในครรภ์ถ้าเราดูแลได้ดีนะคะ ปฏิบัติตามคำแนะนำของคุณหมออย่างดีนะทารกในครรภ์คลอดมาก็สามารถสมบูรณ์แข็งแรงได้ ถึงแม้เราจะมีโรคประจำตัวหรือมีภาวะแทรกซ้อนขึ้น เกิดขึ้นในระหว่างที่เราตั้งครรภ์อยู่ก็ตามนะคะ เพราะฉะนั้นลักษณะที่คุณหมอใช้ตรวจครรภ์นะคะสำหรับทารกในครรภ์ดูว่าสมบูรณ์แข็งแรงดีไหมก็ดูหลายๆปัจจัยเรื่องของน้ำหนัก ระดับหน้าท้องนะคะการอัลตร้าซาวด์ฟังเสียงหัวใจทารก หรือการตรวจสุขภาพทารกในครรภ์หรือการตรวจ เอ็น เอส ที นั่นเองค่ะ นี่คือคลิปความรู้ดีๆนะคะ ที่นำมาฝากสำหรับคุณแม่ตั้งครรภ์อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามกดสั่นกระดิ่ง และกดหัวใจกันด้วยเมื่อมีคลิปดีๆ เราจะได้เจอกัน แล้วพบกันใหม่อีกทีคลิปหน้า สวัสดีค่ะ